อืม
อืม
หวานหวานแซ่บแซ่บเด้อครับนี่ ปาดเอาจนจำเลยครับผม
นี่ครับขาวจัวอะไรทั้งหลัง
อืม
ฝุ่นแมนเวิร์ดครับ
อืม
อืม
อุ้ย
อืม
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 เอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้สองบ่าวพาพี่น้องเข้าป่าไผ่เก่าครับผม
ไม่ใส่ละพ่อออก
<laughs> หลังจากห่างหายไปมือนึงครับพี่น้อง
ครับ
หมู่บ้านนี่พักครับผม วันนี้ก็เลยมาลุยในป่าหน่อไม้ครับ
นั่นแหละครับมือพักผ่อนทั้งสองบ่าวครับผม
นี่ครับ พี่
ได้พักอยู่มือเดียวครับผม ด้วยเขา
เหตุงานเหตุงานอยู่
ปลาหน่อไม้คือเก่าครับ
สองเดือนพักมือนึงครับผมครับ ขนาดเพิ่งตัดไปบกี่มือครับ
เหนียงไงเนาะหรือว่านอบ่
อันนี้นอครับแต่หันสีนอหน่อยจักหน่อย นี่ ทั้งนอทั้งแหนงบาดนี่
มีบ่ก่อนนี่
นี่พี่เด นอนึงกับแหนงนึงครับ แต่นอบ่ค่อยใหญ่เนาะช่วงนี้
มองหันล่มเด้ครับผม
แม่น
สองสามมือเหมือนกันครับผมตึงๆเลย อืม
อืม
หวานหวานแซ่บแซ่บเด้อครับนี่
ไปแกงกันนี่แกงเปอะครับนี่แซ่บๆได้ครับ มึงแน่แหนงก่อนนี่
ได้บ่บ่ได้นะ
บ่ได้นี่ ต้องแต่งตัวนี้ออก โอ้ยสองแหนงนี่เป็นแต่ไงนั่น
แต่งไปนำครับผม แม่นเก็บไว้ก่อน ย่างเลาะในป่าไผ่ครับผมมื้อนี้
อันนี้ก็แหนงครับ
มื้อนี้จังสิพาพี่น้องไปหาเห็ดครับผม
อันนี้แหนงน้อย สองแหนง
นี่เด้
โอ้ แหนงไงอยู่ตัวนี้ ออกมาจากตา
ปาดเอาจนจำเลยครับผม
นี่ครับ
งามเนาะ
ขึ้นมาใหม่ก็มีแหนง แหนงสำเร็จนะครับอัดถุงเหนียวพอดีครับ
กินกับแจ่วกะปิแซ่บๆครับ
เมียนครับ หรือบอปอกปอกแล้วไปทุบๆครับแกง แซ่บครับ ขึ้นไหม
นั่นกลางก่อนได้บ่นอนหนึ่ง
อันนี้อันนี้บ่ได้เนาะสั่น อันนี้แหนงหน่อยนั่นขึ้นจากตาเพิ่น
รอบก้อนนี้ได้หลายคักเนาะ
เนียน ทั้งงอทั้งแหนงครับรอบก่อนนี่
แมนครับ
แต่รอบนี้เจ้าสิจังไหนเจ้าสิได้หน่อยได้หลายไหนพวกครับนี่
อืมเห็นงามๆเลยครับผม
อันนี้นอตัวนี้ อืมทีนะครับ
แหนงบ่
เนนอนอน้อยเพราะว่าล่ำเพิ่นกำลังแตะขึ้นมาครับ อีกนอนึง ทั้งนอทั้งแหนงเลยแบบนี้ นี่แหนงออกจากตาเอาได้เลย อืม จังสีต้องเสียงครับพวกนี้ขาวจัวอะไรทั้งหลัง
อืม
ฝุ่นแมนเวิร์ดครับ
อืม
อืมที่น่ะ กำลังเริ่มขึ้นไหมนะ
บรรยากาศตอนนี้เย็นสบายเลยครับผม
ครับ ตอนนั้นมาปลูกใหม่ๆห่มมาให้ในมีครับตอนนี้ห่มมีแล้ว อืม
อืม
ที่นะครับ
งามเนาะ
ก็เป็นนอกินสดเนาะ
ครับ
แต่หวานครับ
กำลังทยอยออกครับผม
ออกครับอันนี้ก็ออกมาใหม่
ปีแรกเพิ่นสิออกบ่หลายปานใดครับ
อืมครับ รอรุ่นปีสองครับว่าจะออกลายปานไหนครับ
ครับ
จะนั่นเป็นตรงดีเนาะ
เฮ็ดด้ามไม่กวดแล้วเนี่ยนี่
แมน
เดี๋ยวส่งให้เอื้อยเฮ็ดด้ามไม่กวด
แมน
<laughs>
ไม่ต้องไปซื้อได้มันเกิดยากเลยนี่
ครับ
แหนงครับ
อุ้ยน้องงามแท้
เนียน
อุ้ย
ใส่นี่ซีนอหานอโลครับนี่
แม่นครับ พี่
นี่ใส่เดียวกันเลย
งามเลยครับ
อืม
หน่อไม้ปีแรกครับผมเลยออกปลายเป็นไดครับ
ขนาดว่าโบราณกันได้ชุดนั้นชุดก่อนนะมันตัวกระตา แทบหักเลยครับ
แม่นครับผม ช่วงหน้าฝนก็สิออกหลายครับ
แม่นผิดแต่สองมาบริยูเนาะ
แม่นครับ ไปเก็บเห็ดครับผม
กำลังแข้งขึ้นมา แข้งหน่อมากนะพี่
อืม
หายครับ แข้งหน่อใหม่ ขนาดดินเพิ่นบ่แห้งนี่เพิ่นก็จะขึ้นเรื่อยๆครับ
ได้หลายเติบแล้วครับผม
หนึ่งหมอหนึ่งง่ายๆแล้วครับ อีนอนึง
นี่เพิ่นลำยาวครับ มาต้นบ่เห็นรอบก่อน
นี่คือน้ำขอเพิ่นนี่อ่อนเบิดครับนี่
ครับ
ได้เบิดครับ
นี่ป่ะครับผมกำลังออกไหม
นี่ตัวนี้กำลังออกมาครับ
ได้ป่ะ
ได้ ดอกก้อนๆนี่ก้อนนี้ได้บ่หน่อยเด้นี่ นี่ล่ะ ขึ้นสิบ่ทันได้ นี่ ก่อนนี่ที่มึงเนี่ย
หลายคักเนาะ
หนึ่งสองสามสี่นอแต่เอาบ่ได้ครับล่ำเพิ่นบ่ทันมี นี่แหนงนี่นี่ ขนาดแหนงกับซ้ำนี่นะครับนี่
แม่นครับ
นี่ แหนงเพิ่น
งามเนาะ
แหนงบ่น้อยเด้อครับนี่ นอหนึ่ง อือนี่นอ
อู้ย
เพิ่นซุ่มดีอย่างมันติล่ะ
นอหมูคัก อืม
อืม
ขาวจั๊วะเลยครับผม ไปยางน้ำสองมามากครับผม
ข้างนี่บ่เห็น
นี่ปะเปล่า
ข้างนี่บ่มีเลย
เอาได้ปะ
เอาบ่ได้แต่ว่าขึ้นแห้งตัวนี้ก็ขึ้นนั่นก็ขึ้นนี่ก็ขึ้นมาใหม่อีกนี่
ครับโอ้ทางนี่ขึ้นหลายครับ
โอ้ย นี่ มาเบิ่งแหนงนี่ครับขนาดแหนง ถ้าปีแหนงไงแห้ง นี่
อืม
พี่กอหนึ่งแหนง อุ้ย
อืม
อืม
เอ้
อุ้ย
ย
ยังอีกหลายครับไงพี่ก็ต้องขึ้นใหม่ครับพี่
แหนงใหญ่แหนงงามครับครับผม
ไม่เห็นครับ พี่โน่
อืม
อืม นี่นะเห็นเพื่อนเอาตัดไปส่งแม่ค้ากันนอกประมาณนี้แหละ
แม่นครับ
แหนงแหนง ยังแหงพูดแหง ต้องปล่อยให้เพิ่นใหญ่ครับ
แม่นครับ
อันนี้ได้นอนึง
เพราะว่าสองบ่าวเว้นมือ ก็เลยสิเอาครับผมตัวนี้ เอาไปจีย่าก่อน
อืมครับ
อืม
อืม อวบๆเลย
โอ้ได้หลายเติบเลยครับผม
เมื่อวานแล้วนี่ ตัวที่เต็มกระตาครับ ตรงนี้ขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ต้องปล่อยไว้ครับ
ตัวนี้ก็ปล่อยไว้
ตัวนี้ก็ต้องปล่อย ข้างในสองลำต้องปล่อยขึ้นอีกสองลำอยู่นะครับ
แม่นครับปกติสองบาทสิจงได้ประมาณ สามถึงห้าลำครับผม
สามสี่ครับ ตัวนี้ก็ขึ้นมาเดี๋ยวรอบรุ่นได้
เพียงมาเพื่อไปนอนแน่นี่
คือจังแม่งดวงจอ
อืม
นั่นแม่นี่นะนี่แม่งไม่จอครับ
ยังได้อยู่ครับผม
ที่แกง แหนงแหนงแต่ว่าซ่อนทั้งปีแหนงไงแห้ง นอนแหนงนะ
นอ
ขึ้นมาจากตา นะ
เฮ้ย โอ้แหนงไงเนาะ
แหนงไงแห้งทั้ง หรือว่าต้องจงให้เพิ่นใหญ่ว่าเพิ่นจะสิแหนงใหญ่
จัก อาจจะแม่นบ่
นี่ก็แหนง เห็นบ่ เคยตัดไปแล้วพร้อมนี่ไหม
แม่นครับ ทีนี้น้อยก็ออกมาอีก
แม่น โอ้น้ำใหม่ก็เป็นน้ำหวาน
แม่นครับ
น้ำใหญ่แล้ว
ตัวนี้กินนอสดครับผม
แม่น
สิบหากอครับ เดี๋ยวสิ
ที่เดี๋ยวนอนนึงอ่ะ
หามาปลูกเพิ่มอยู่ครับผม
กินได้บ่นอนนี่
แต่
นี่
มีแล้วบ่
มีแล้ว
น้อยใหญ่บ่
นอนซ้ำนั่นนะซ้ำเพิ่นขึ้น
โอ้ จงไว้เป็นลำกัน
แม่นนี่เนาะ
แม่นครับ
กินสด
ตัวนี้สองวาปลูกไว้สิบหากอครับผม
แม่นครับ กำลังเริ่มแตกครับ
ครับ รอบนี้ก็หมานคือเก่าครับผม
แม่นครับ มีแต่หน่อบวบแหนงใหญ่ๆคือเก่าครับนี่ขนาดแหนงเลยครับนี่
นี่โอ้ ย
มึงไงแหนง
งามๆทั้งนั้นเลยครับผม
พี่ แมนมัดครับแหนง
แกงแล้วหวานหวานเลยครับผม
แมนครับ
นี่นะ
โบตรงต้มน้ำออกแกงเลยก็ได้ครับผม
แมนครับผม อุ้ยสะอ่อน งามหลายครับผม คุณ
พี่เนาะ
งามแห้ง
นอ
ขาวๆเลยเนาะ
บวบๆเลยครับ
แมนครับ
โอ้ยสวรรค์ไหน
เอาละครับผมคลิปมือนี้สองบ่าวกับบ่มีอย่างไรครับผมพาเขาปลาหน่อไม้คือเก่าครับ
แมนครับผม
บ่เขาปลาหน่อไม้กะพาพี่น้องไปหาเห็ดครับ
<laughs> แมนครับ
บ่หาเห็ดกะไปเก็บบักพริกครับผม
แมนมีสามอย่างนี่แหละครับผมแต่ว่าผักบุ้งสองบาวนี่กำลังแต่งออกใหม่ครับผมบริยูดูแลเพิ่นหันว่าอุ้ยหญ้าว่าโหกโหกครับ
แม่นครับแต่ว่าสองล็อกนั่นสองบ่าวบ่ได้ปล่อยน้ำใส่แล้วครับผมคือว่าน้ำเพิ่นแห้ง
แมนครับผม
เปิดใส่เท่าไรก็บ่เต็มครับผมสองบ่าวก็เลยปล่อยทิ้งครับผมแล้วก็
แมนครับผม
มาเอาล็อกเดียวครับผม
เดี๋ยว แมนครับเพราะว่าสองล็อกข้างหน้าติดท่านี่แห้งเปิดใส่กับแห้งบวงย่างอย่างเลยครับผม
ครับ เดี๋ยวพี่หน้าสองบ่าวจังสีพัฒนาใหม่เนาะ
แมนครับผม
พอดีสองบ่าวเกตนาดินออกเบิดครับผมน้ำก็เลยลวงซ้ำมันครับผม
แมนครับ ครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้พบกันคลิปไหนคลิปใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีไหนครับตรงนี้
โอ้งามๆครับผม
นอ
จังพอกันคลิปมื้ออื่นครับผม
แมนครับผม
ครับสวัสดีครับ